สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสองหนุ่มหล่อนะครับมาแนะนำเลย อย่างหนุ่มหล่อแรกนะครับ เป็นหนุ่มหล่อจาก Prada Luna Rossa Black นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับหนุ่มหล่อ Prada คนนี้นั่นเองนะครับ มันจะบ่งบอกบุคลิกของคุณผู้ชายที่มีในเรื่องของความอบอุ่นนะฮะ ความเย้ายวนนะฮะ และก็มีความน่าดึงดูดต่อเพศตรงข้ามอยู่ในตัวเลยก็ว่าได้ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณได้ฉีดนะครับเจ้าตัว Prada Luna Rossa Black เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่านะครับอุณหภูมิของร่างกายของคุณเนี่ยนะฮะ มันจะแผ่ซ่านเอาเรื่องของความอบอุ่นนะฮะ ความเย้ายวนเนี่ยนะฮะออกมาอย่าง เขาเรียกว่ายังไงเนี่ยสถานสะทวงนะฮะของผู้หญิงหรือว่าของเพศตรงกันข้ามนะฮะที่ได้สัมผัสกลิ่นนี้แน่นอนเลยนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอนสำหรับ Prada คุณเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์หรูนะครับจากฝั่งยุโรปเลยก็ว่าได้สำหรับ Prada นี้เองนะครับสำหรับ Prada Luna Rossa Black นะครับเป็นน้ำหอมอีกหนึ่งกลิ่นนะครับที่ขายดีมากนะครับในตัวของตระกูลของ Prada นั่นเองนะครับตัวนี้มันก็ออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรหลากหลายรุ่นเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวที่ผมมาพูดถึงอยู่นี้คือเจ้าตัว Prada Luna Rossa Black นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ชายหนุ่มนะครับที่ต้องการอยากให้มีความอบอุ่น นะครับมีความเร้าใจแล้วก็น่าดึงดูดตึงตราตรึงใจนะฮะต่อเพศตรงข้ามเนี่ยนะฮะไม่ควรที่จะพลาดเลยนะฮะที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเจ้าตัว Prada Luna Rossa Black ขวดนี้เองผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองแล้วคุณจะต้องชอบอย่างแน่นอนครับ สำหรับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนแล้วกันว่าสำหรับหนุ่มหล่อ Davidoff Silver Shadow ตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นน้ำหอมที่จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างไปในฝั่งที่สดชื่นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของที่เป็นส่วนผสมเครื่องเทศนะฮะที่ให้กลิ่นที่มีชีวิตชีวานั่นเองของพืชตระกูลที่เป็นตระกูลส้มนั่นเองนะครับ บุคลิกหรือว่าเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับของหนุ่ม Davidoff Silver Shadow Altitude ตัวนี้นั่นเองนะครับมันจะให้ในเรื่องของกลิ่นนะฮะที่มีบุคลิกที่โดดเด่นนะครับเร้าใจแล้วก็มีเสน่ห์นะฮะชวนน่าหลงไหลนั่นเองนั่นเองนะครับผมทีนี้ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับคุณผู้ชายท่านใดนะฮะที่มีบุคลิกหรือว่าอยากจะเสริมบุคลิกของตัวเองนะครับให้มันดูโดดเด่นนะครับให้มันดูเร้าใจ ให้มันชวนน่าหลงไหล คุณนะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับกับการที่จะหยิบเอาเจ้าตัว Davidoff Silver Shadow Altitude ตัวนี้มาใช้ ผมเชื่อว่านะฮะใครก็ตามนะฮะที่ได้กลิ่นนี้นะฮะออกจากกายคุณเนี่ย เขาจะต้องหลงไหล เคลิ้มไปกับเสน่ห์ที่ชวนหลงไหลของคุณอย่างแน่นอน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Davidoff เนี่ยนะเป็นน้ำหอมนะฮะที่ให้ความหอม แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยยิ่งเจ้าตัวนี้นะฮะมันจะหอมแบบสดชื่นนะครับไม่ฉุนนะครับสบายเขาเรียกว่าสบายจมูก นะครับสบายจมูกนั่นเองนะครับคุณผู้ชายนะฮะที่ต้องการอยากจะมัดใจนะฮะคุณสุภาพสตรีหรือว่าต้องการที่อยากจะ first date แรกให้เขาเกิดความประทับใจ ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะฮะสำหรับ Davidoff Silver Shadow Altitude ตัวนี้นั่นเองนะครับไปหยิบไปลองไปทดสอบดูกลิ่นได้ที่เคาน์เตอร์ทั่วไปเลยนะครับคุณจะหลงรัก Davidoff ตัวนี้ นะครับไม่ต่างจาก Davidoff กลิ่นอื่นๆอย่างแน่นอนอันนี้ ผมมั่นใจแล้วก็การันตีเลยด้วยกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Davidoff Silver Shadow Altitude กลิ่นนี้เองต้องไปลองครับ